สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ จีนเขาส่งเครื่องบินรบนะไปที่ไต้หวันนะครับ เครื่องบินทหารของจีนที่เข้าไปในไต้หวันก็ เป็นเครื่องบินที่ว่าเป็นเครื่องบินรบนะเป็นเครื่องบินรบแล้วก็มีเครื่องบินเตือนภัย แล้วก็เครื่องบินลาดตระเวนนะครับทั้งหมดก็บินเข้าไปใน เขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันนะครับ แต่ว่าก็ เป็นการเข้าไปที่ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นการแบบ สาธิตการติดอาวุธที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับเพราะว่า ตามรายงานของสำนักข่าวกลางไต้หวันนะครับเมื่อวันที่ 27 กระทรวงกลาโหมก็ระบุว่า เครื่องบินทางทหารของไต้หวันจำนวน 20 ลำเนี่ยเข้าไปที่เขตป้องกัน ภัยทางอากาศทางทิศตะวันตก เฉียงใต้ของไต้หวันนะครับ วันก่อนนะ เครื่องบินทางทหารของจีนเนี่ยที่เข้าสู่เส้น ป้องกันภัยทางอากาศนะครับ ก็เป็นเครื่องบินรบไม่ว่าจะเป็น J-16 10 ลำ เครื่องบินรบ J-10 2 ลำแล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ H-6K 4 ลำนะครับ แล้วก็มีเครื่องบิน เตือนภัยล่วงหน้า KJ 500 1 ลำ แล้วก็มีเรือดำน้ำ ต่อต้าน Y8 2 ลำ แล้วก็เครื่องบินลาดตระเวนแบบต่างๆนะครับแล้วก็มีเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ HK6 นะครับ ที่เป็นเครื่องบินแบบติดอาวุธหนักนะฮะก็บินเข้าไปที่ ไต้หวันนะครับแต่ว่าก็เป็นการ บินเข้าไปทางเป็นเหมือนกับบินเหมือนกับเขาเรียกว่า เป็นการบินเข้าเหมือนจะโอบล้อมทางด้านใต้นะครับทางทิศใต้เครื่องบิน ทหารบางลำก็บินไปทาง ทิศใต้ของไต้หวัน ไปยังช่องแคบ บาซีระหว่างหมู่เกาะ ลูซอน คือไต้หวันเขาก็กล่าวว่า มันเป็นการเข้ามาเนี่ยมันเป็นการเข้ามาในระหว่างเส้นกึ่งกลาง ช่องแคบไต้หวันนะครับซึ่งถือว่าเป็น พรมแดนที่แท้จริงระหว่างจีนและไต้หวันนะครับขนาดของการเดินทางด้วยขบวนติดอาวุธนะครับมันก็เป็นการ เข้ามาที่ใหญ่ที่สุดการเข้ามาในครั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นการประท้วงนะครับด้วยอาวุธซะมากกว่านะครับ เพราะว่าจีนก็ ในวันเกิดเหตุก็คือว่า เขาก็มีการแบบประท้วงว่าสหรัฐกับจีนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ประชาธิปไตยระหว่าง ไต้หวันกับจีนนะครับแล้วก็เป็นการประท้วงด้วยอาวุธที่เหมือนจะโยงไปเรื่องของ การ ปกครองตนเองของฮ่องกงแล้วก็ โต้เถียงกันเรื่องของสิทธิมนุษยชนในซินเจียงแต่ว่ามันก็เป็นการยั่วยุทางทหารนะครับที่เกิดขึ้นระหว่าง สองมหาอำนาจนะครับ ก็เป็นข่าวมานำเสนอกัน